สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆน่ารักน่ารักแบบใหม่มาแล้วนะคะโดยริบบิ้น2แบบนะนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ จะใช้อยู่ที่2แบบนะคะ ตัวหนึ่งจะเป็นสีพื้นที่เป็นกลีบด้านนอกแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวหนึ่งจะเป็นลายเส้นตราระฆังเหมือนกันนะคะ เบอร์2นะ แล้วก็เทปกาว2หน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 70 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 6 เส้นนะคะ ที่ความยาว 16 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาว2หน้าในลักษณะนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2 เส้นที่3กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน6จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง6เส้นนะคะ นี่นะ กดกดจับจับให้กระชับเลยนะ นี่นะคะ จะได้เป็นฐาน6เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับอริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม2เส้นแล้วพาดนะคะ 1 2 จับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ในแบบนี้ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ 1 2 แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบริบบิ้นลงไปตรงตัวดอกนะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง6กลีบ6เส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นชัดๆนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะ หลังเส้นถัดจากเส้นของเขามานี่นะคะ ให้ลอดผ่านมา2ช่องนะ นี่นะคะ1 2แบบนี้นะ นี่นะ มองเห็นไหมคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นดึงลงมานะคะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ 1 2 แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ ตัวนี้นะ6เส้นนี้นะคะ เราจะเอาด้านลายเส้นนะคะ ไว้ด้านในนะ ทั้ง6เส้นเลยนะคะ นี่นะ สอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะ ลอดผ่าน2เส้นมาเลยนะ 1 2 แบบนี้นะคะ ค่อยๆแกะเทียบคราวสองหน้าออกค่ะ ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เอียงมาในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ นี่นะ ที่ตรงกับเส้นของเขาเนี่ยนะคะ ตรงตัวดอกนี่นะ ลอดผ่านมา2ช่องเลยค่ะ แล้วค่อยดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ กลีบตัวนี้จะอยู่ด้านหลังกลีบนี้นะคะ แล้วค่อยดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6กลีบ6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ 1 2 แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดแต่งปลายริบบิ้นให้สวยงามได้ในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ ตัดปลายให้แหลมลงมาเลยนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะว่าจะตัดในลักษณะไหนนะ แต่ของลีจะตัดในลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เหมือนกันทั้ง 6 เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกว่านเศรษฐี สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ